ได้เนาะทีนี้เราจะเพิ่มความยากเข้าไปโดยวิธีการใช้พวกนี้เข้ามาช่วยครับมาทำได้ โอเคไหมทำจนครบไอ้ตัวปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เราเรียกว่า carpal tunnel syndrome นะมันเป็นตัว พังผืดรัดเส้นประสาทซึ่งส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นหนักๆเข้าเนี่ยเราจะต้องไปให้คุณหมอเขาผ่าตัดเอาตัวพังผืดที่มันอยู่เนี่ยออกเพื่อจะลดแรงกดที่บริเวณเส้นประสาทแต่ถ้าเรารู้วิธีหรือว่ารู้วิธีการยืดเส้นประสาทพวกนี้ก็จะทำให้อาการปวดมันลดลงได้แล้วก็เราจะต้องดูแลให้ดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยเนาะ สัญญาณได้อยู่ใช่ไหมครับโอเคทีนี้วิธีที่1นะครับเราเริ่มจาก ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นไหมให้ตรวจดูก่อนว่ามันใช่ไหมเนาะวิธีการเอาง่ายๆเอาแค่หลังมือชนกันแบบนี้แล้วนั่งตัวตรงๆเอาหลังมือชนกันแบบนี้นะครับมือข้างปกติไว้อย่างนี้มือข้างไม่ปกติเอาไว้อย่างนี้อยู่อย่างนี้นะครับชนกันประมาณสัก15วินาทีถึง1นาทีนะอาการที่มันชามือที่ว่าเนี่ยมันจะชัดขึ้นแล้วมันจะเด่นชัดขึ้นถ้าใครเป็นเยอะเนี่ยแค่15วินาทีมันก็มาแล้วฮะโอเคเนาะอันนี้คืออันที่1ทีนี้ถ้าเราอยากจะลดอาการชาเราก็ใช้มือนะพนมมือแบบนี้ลดแค่นี้นะครับสลับปุ๊บที่มันชาชาอยู่แล้วก็ทำแค่นี้อาการชามันจะลดลงแล้วนะครับนี่คือวิธีการลดอาการชาถ้าใครที่เป็นอาการพวกนี้ให้มาทำท่าพวกนี้ต่อเลยนะ นี้มาดูท่าบริหารนะครับ ท่าบริหารนะให้เราเริ่มจากเอามือพนมอย่างนี้แหละเหมือนท่าตรวจเลยนะครับวางอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆดันมือลงไปแบบนี้ครับ นะคอตรงๆไหล่ตรงๆแบบนี้นะครับค้างไว้นับ1ถึง15เนาะ หรือ20ก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะแล้วแต่ว่ามันชามากขึ้นไหมมันตึงไหมนะครับถ้ามันตึงมันชาเราก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ชามันรู้สึกเฉยๆเราก็ทำได้ประมาณสัก20วินะแล้วก็ทำประมาณ3เซตเนาะ3เซตเลยแบบนี้นะครับ พวกนี้ก็จะช่วยลดอาการได้เยอะเลย โอเคไหมพอได้เนาะทีนี้เราจะเพิ่มความยากเข้าไปโดยวิธีการใช้พวกนี้เข้ามาช่วยครับวางลงไปที่บริเวณนิ้วมือนะนิ้วมือนะไม่ใช่ฝ่ามือตรงนี้ นะครับนิ้วมือนะครับเอามือประกบกันแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกดมือลงแบบนี้มันจะตึงมากยิ่งขึ้น นะครับจะตึงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ค้างเหมือนเดิมนะฮะค้างไว้นับ1ถึง20 15 20ก็ได้เนาะ3ถึง5รอบแล้วผ่อน อย่างนี้นะครับ นี่ยืดแบบง่ายๆก่อนนะ โอเคไหมพอได้เนาะนี่ตึงมากขึ้นแล้วเนาะทีนี้ระหว่างที่เราทำเนี่ย10นับ1ถึง20เราจะขยับซ้าย ไปเรื่อยๆนะครับช้าๆแบบนี้ขวาไปให้สุดเนาะ แบบนี้ปึ๊บ ทำสัก10ครั้งนะครับซ้ายขวา ให้มันได้ประมาณสัก20วินาที มันจะตึงที่บริเวณฝ่ามือนี้มากเลยนะครับแล้วเราก็พัก พอได้ไหมแบบนี้เอาใหม่ตั้งแบบนี้ตัวตรงๆนะครับกดลงไป ไปแบบนี้ แบบนี้ สลับ พอได้นะ ถ้าใครมีอาการชามากขึ้นให้หยุดทำนะครับแต่ถ้าใครที่เฉยๆก็สามารถทำได้ โอเคไหมทำจนครบนะ พอได้ไหมครับอาการมันจะเริ่มปวดแล้วตึงมากแล้วเราควรจะต้องทำวันหนึ่งให้ได้สัก3รอบเนาะเช้าเที่ยงเย็นประมาณนี้นะครับแล้วที่สำคัญที่เราควรจะต้องทำเลยก็คือควรจะต้องเลี่ยงการกระดกข้อมือหรือว่าการใช้ข้อมือแบบซ้ำๆหรือการใช้มือแบบสับอะไรลักษณะนี้ที่มันกระแทกที่บริเวณข้อมือบ่อยๆหรือว่าการที่ไปหักข้อมืออยู่ในท่านี้เป็นเวลานานพวกนี้ก็จะทำให้มีอาการชามากนะครับหรือข้อมือที่มันกระดกขึ้นอย่างนี้เวลานานเช่นใช้เมาส์ในท่าที่ไม่ถูกต้องเช่นท่านี้ อย่างเงี้ยฮะ ใช้เมาส์ท่านี้อาจจะทำให้มีอาการชามากขึ้นโอเคไหมสุดท้ายครับอีกสักท่าหนึ่งนะไม่ยากเอาท่านี้เอาที่กำแพงเลยนะครับ มือวางที่กำแพงอ่ะมือตั้งนี้ก่อนเนาะ แล้วก็หมุนมือมาไปทางด้านหลังในลักษณะนี้นะครับศอกเหยียดตรงๆแบบนี้นะครับแล้วตัวนะครับ บิดไปทางด้านนี้ ค้างไว้นับ1ถึง20แบบนี้ แล้วก็ผ่อนกลับมานะครับทำ5รอบ อย่างนี้หลังจากที่เราทำท่าพวกนี้แล้วรู้สึกว่ามันเฉยๆเราก็จะทำท่านี้เพิ่มขึ้นเพื่อจะให้อาการมันเบาขึ้นนะอาการปวดฝ่ามือหลังทำจะต้องเบาขึ้นเลยแล้วก็อาการชาจะลดลงนะครับอาจจะชาลดลงนี่คืออาการชาที่ว่ามันหนามากๆมันอาจจะบางลงหรือพื้นที่ของมันเนี่ยจะน้อยลงจากแต่ก่อนเป็น4นิ้วอาจจะลดลงเหลือ3นิ้วเหลือ2นิ้วอะไรอย่างนี้แล้วแต่ ถ้ามันเพิ่งเป็นใหม่ๆมันจะลดได้เร็วแต่ใครที่เป็นแบบเรื้อรังเนี่ยอาจจะลดช้า นะครับแต่ว่าทำบ่อยๆเอาลองดูเนาะ